สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาไปพบกับภารกิจของพนักงานขายที่ต้องเดินทางไปยัง 8 สถานที่สำคัญในจังหวัดขอนแก่น โดยใช้หลักการของปัญหาการเดินทางของพนักงานขายหรือ TSP Travel Sales Problem มาช่วยในการวางแผนเส้นทางให้คุ้มค่าที่สุด ทั้งประหยัดเวลา ประหยัดระยะทางและจัดลำดับการเดินทางอย่างมีประสิทธิภาพ จัดเส้นทางจะได้ดังนี้ 1. วัดทุ่งเศรษฐี 2 มหาลัยศรีปทุมขอนแก่น 3 ก๋วยเตี๋ยว 3 เวลา 4 พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติขอนแก่น 5 ศาลหลักเมือง 6 สถานีรถไฟขอนแก่น 7 ตลาดต้นตาล 8 วัดหนองแวง และวนมายังจุดเริ่มจะได้ระยะทางรวม 26 กิโลเมตร เราไปดูในคลิปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่วัดทุ่งเศรษฐีนะคะ ซึ่งวัดทุ่งเศรษฐีเนี่ยนะคะ ทุกคนจะมีเจดีย์นะคะ เป็นทรงระฆังคว่ำนะคะ ตั้งอยู่กลางบึงนะคะทุกคนจะสังเกตได้ว่าจะมีน้ำล้อมรอบอยู่นะคะ โดยที่วัดนี้นะคะ ใช้พื้นที่ถึง 73 ไร่เลยนะคะทุกคนใหญ่มาก แล้วก็ก่อตั้งในปี 2542 ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ห้องกิจกรรมฝาผนังนะคะ ที่ข้างล่างเจดีย์นะคะ ก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับการเกิดแก่เจ็บตายนะคะ ก็เป็นรูปภาพนะคะ เพิ่มความเข้าใจในพระพุทธศาสนามากขึ้นนะคะ ค่ะก็ต้องยอมรับนะคะว่าวัดนี้สวยมากสวยจริงๆสมกับเป็นแลนด์มาร์คแบบอันดับต้นๆของขอนแก่นเลยนะคะ คือแบบเราแบบเดินเที่ยวกันอยู่นานมาก
ตอนนี้เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมนะคะ วิทยาเขตขอนแก่นค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวสามเวลานะคะ เราจะไปกินข้าวเที่ยงกัน
นี่จะเป็นพิพิธภัณฑ์สถานขอนแก่นนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดพวกโบราณวัตถุของภาคอีสานค่ะ และรวมถึงวัฒนธรรมพื้นบ้านของภาคอีสานเช่นกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ศาลหลักเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ หรือเรียกว่าศาลเทพารักษ์หลักเมืองนะคะ เป็นแหล่งศูนย์รวมจิตใจของชาวขอนแก่นค่ะ มีสถาปัตยกรรมแบบไทยผสมอีสานและจีนค่ะ ปกตินะคะ ประชาชนจะมาขอพรเรื่องความมั่งคั่งโชคลาภแล้วก็ความปลอดภัยกันค่ะ เดี๋ยวเราไปไหว้กันเลยนะคะ และเราก็ปักธูปกันเกือบจะครบแล้วนะคะ เหลืออยู่2ดอกค่ะ และเราจะไปปักกระถางทางเข้าทางละ1ดอกค่ะ และฝั่งที่เราไหว้ไปเมื่อกี้นะคะ เป็นประตูฝั่งโชคลาภค่ะ และเราจะไปไหว้กันข้างในอีกนะคะ ไปกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สถานีรถไฟจังหวัดขอนแก่นค่ะ สถานีรถไฟจังหวัดขอนแก่นนะคะ เริ่มใช้ตั้งแต่ปี 2576 ค่ะ และยังเป็นสถานีสำคัญในเส้นทางรถไฟรางคู่สายชุมทางจิระหนองคายด้วยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาดต้นตาลค่ะ ตลาดต้นตาลนะคะ เป็นตลาดที่ได้รับความนิยมที่สุดนะคะ ในหมู่ชาวขอนแก่นและนักท่องเที่ยวค่ะ เป็นตลาดที่มีทั้งของกินอร่อยๆและร้านดังๆ รวมถึงดนตรีนั่งชิลด้วยค่ะ เราไปหาของกินกันเลยค่ะ ทุกคนคะมีจุดดูดวงได้นะคะ ใครที่อยากมาดูดวงนะคะ มาที่ตลาดต้นตาลได้เลยค่ะ อุ้ยตอนนี้นะคะ ทางตลาดนะคะ มีกิจกรรมจัด cover dance อยู่นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วัดพระมหาธาตุแก่นนครหรือว่า วัดหนองแวงนะคะ เป็นวัดเก่าแก่ของเมืองขอนแก่นเลยค่ะ มีอายุตั้ง 200 ปี แล้วก็บนเป็นอาคารคอนกรีตนะคะ บนยอดเป็นทรงเจดีย์ค่ะ บนยอดนะคะ ก็สามารถมองเห็นริมบึงได้ทั้งหมดเลย แล้วก็เมืองขอนแก่นค่ะ ได้ชัดมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงทางขึ้นที่จะไปบนยอดเจดีย์แล้ว แต่ตอนนี้เราขึ้นได้ถึงแค่ 4 ชั้นนะคะ เพราะว่าชั้น 5 จนถึงชั้นที่ 9 เขาปิดปรับปรุงอยู่ค่ะ ตอนนี้นะคะข้างในก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกพระพุทธรูปค่ะ และถ้าสังเกตดูนะคะ ตรงระหว่างหน้าต่างก็จะเป็นพระไตรปิฎกแต่ละตอนค่ะ ยาวไปทุกบานเลยค่ะ
โอโลเช็ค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 
จัดกิจกรรม dance cover อยู่
So tired.